ไปดีพี่น้องวัตถุทุกคนมาส่วนจ้ามาค่ะกินเมียงปลา ย่างค่ะเมียงปลาเผาค่ะปลานิลตัวใหญ่ๆอ่ะพอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินอะไร
กินข้าวกับปลาเผา
กินเมี่ยงปลาเผาค่ะมาค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยห่างตั้งต้องกินเลยค่ะ
กินนาน
จดจัดเลยค่ะ ตั้งกล้องก่อนเลยค่ะ สบายดีพี่น้องมาค่ะกินอัน ปลาเผาค่ะพี่เมียงปลาเผาค่ะ มาค่ะ กินเลยค่ะ นั่นละเขาจะเกินแบบเขาก็ น้ำจิ้มเขาบ่เผ็ดดอก เจ้าเก่าเจ้าประจำ พักค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าจะห่อเมียงค่ะ ปลานิลตัวใหญ่ๆ บ่ได้เอามาเอาเนาะ ผักก็มีอย่างเดียวนะ เดี๋ยวข้าวปุ้น อร่อยไหมล่ะมา ใส่มือเลยพี่น้อง ปลาสดๆเลยค่ะ เฮ้ยพี่น้องเฮ้ย ห่อเมียง ว่าจะไปซื้อย่างไปยังมาไปหาสะระแหน่นะมันบ่มี อย่าป่วยจะไปใส่เงียบกริบด้วยวันนี้เนาะ เขาจะพี่หนึ่งสิเบิดมันน่ะยังไม่ไก่ของบ่ ยาท้องมันให้ โอ้ยท้องมัน แม่ ดูก่อน ท้องมัน มันกะมันลงเด้อ ลงน้ำ อ่ะมันไม่กะ กะมันตรงท้องมันท้องคักๆเลยเด้ เป็นพอเดี๋ยวเอา อย่างมันเลยเด้
โอ้ย แล้วจักแล้ว ไปจะคอยเจ็บคอคอยจะคิดอยู่เลย ส่วนเจ้าเนี่ยจักเอาเอง
จัก
เออ เออ ตัวน้อยๆหลงดัง
ลูกเขียวๆนี่ เนาะ
อืม
ห้องย่างดัง ไปแจ๊กๆๆไป จิ้มข้าวอร่อยอยู่
แต่ก็กลืนไม่ได้จักอะไร
ว่าหอมไปกินนี่
อืม
โอเค
อยู่ดีมีแรงอยู่เว้ยพอได้ไปลาวยักที พอได้ไป
มาแล้วพอนั่นเบิ้งสันใน อยากได้รถ
เออ
ให้ต้านะครับมาให้ต้านะ ซื้อเสรถมาโลดนะ
อืม คือรู้ถามหาเนาะ
ว่ามันตานั่นเบิ้ง เราแข็งแห้งเอาไว้ ถ้าขับรถไม่ให้แม่นหรอ ดีขึ้นยัง ถ้าไปไว้เด้อผมเนี่ยมันเห็นบาดเนี่ย ครับซื้อรถแม่แน่ใส่รถมา ตั้งเจ้า
บางรถไปเห็นแน่นอนเนี่ยเบื่อกัน
เอาก็เป็นงี้แหล้วอยู่บ้านขันบ่มีแห้งขันวิ่งเวียนแล้วก็ให้น้ำเกลือโลดแบบเจ้าหั่นน่ะ
น้ำเกลือธรรมดา
น้ำเกลือแบบเจ้าหั่นล่ะเกลือบำรุงน้ำดอกไม้หั่นล่ะ เกลือบำรุงแบบของเจ้าหั่นล่ะ สีบำรุงมันจะสียาบำรุงมันเมื่อยละ กินเนี่ยหัว
เดี๋ยว โอ้ครับ นัดไม่ซับร่างกันเลยเนาะ
คือข้างล่างคือวัว
โอ้ย ไม่เคย
เอาไหม น้ำเบิดขวดหนึ่งเลยพี่น้องข้าวตะพี่1,000เบิดอยู่ เขากินน้ำครับ มันก็กินข้าวว่าไร
ว่ากินก็บอกกินเขาไปได้ กินไม่ลง
ปลาจ้ะ ปลานิลเผา เมี่ยงปลาเผาค่ะ มันดีพี่น้อง ตัวใหญ่ ชุดละ 160 บาท มันผัก มันน้ำจิ้มค่ะ มาค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่อ่ะค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา